ขนมไข่ดาวไร้น้ำมัน วันนี้ผมก็ไม่รีวิวขนม นี่นะครับผมก็มารีวิวขนมไข่ดาวกันครับ ครับ ครับ นี่ผมก็จะ เดี๋ยวผมจะบอกวิธีที่ทำให้ดู ครับแล้วก็ ก็แกะตรงนี้ นะครับ ครับ แล้ว แล้วก็แกะออกมาได้อย่างนี้นะครับ ครับได้อย่างนี้มันคือเจลาตินนะครับ ครับแต่ละคนคุณก็ ก็เห็นผงนะครับคือคือผงที่ปกแปะในปาก นี่นะครับ ผมผมเคยกินไปแล้วอันนึงครับ ผมผมก็เอามาดูต่อ โอ้เพราะว่ามันทำยังไง ให้ทุกคนทำใส่ไข่ผงนี้ลงไปก่อนที่ผงใส่เข้าไปแล้วถึงเวลากิน เหมือนถึงเวลาที่รอคอยแล้ว เดี๋ยวก็เอาผงนี้ลงไปก่อนต้องตอนเท คนต้องค่อยๆเทครับให้ปอกแปะ นะครับ ตรงปอกแปะ นี่ทุกคนก็ต้อง ต้องใส่ลงไปตอนแรกนะครับ ต้องแกะไข่ดาวก่อนนะครับ ตรงนี้มันก็มีวิธีแกะอยู่ตรงนี้ นี่นี่ครับ เขาก็เป็นเจลาตินนะครับไข่ดาวคือเจลาตินครับ โอ้ครับ นะครับเออเราใช้มือลงไปใส่เอาละครับ ใช้วิธีอื่นนะครับ ไม่รู้ครับ ให้เสียงครับ ทอดไข่เลย นี่ไข่อยู่ที่นี้ อยู่ในหน้าตา เขาบอกโอเค แล้วทุกคนต้อง มากๆอย่าอย่าทำหกนะตอนที่นี้ก็ถึงเวลากินครับ ทุกคนผมเป็นคนรีวิวครั้งแรกเลยครับรอมาตั้งหลายปีเลยครับเลยครับทอดไข่เสร็จแล้วกิน กัน อืมครับ อย่างนี้ครับ ชอบเป็นเป็น เป็นเจลาตินนะครับ ครับ จบแล้วครับ แล้วกด subscribe กดติดตาม กดไลค์ด้วยนะครับ ครับ อย่าลืมนะแล้วการกดกระดิ่งด้วย แล้วก็ก็อย่าลืมซื้อด้วยนะครับโอเค